แล้วนะคะ กระทงอาหารปลาอย่างง่ายของคุณแม่นี่นะคะ
A two N Channel.
ค่ะ นี่นะคะ พบกันอีกแล้วนะกับ A to N Channel นี่นะ เห็นไหมคะอะไร อันนี้นะคะ อันนี้เป็นอาหารปลานะคะ วันนี้คุณแม่จะมาสอนทำกระทงอาหารปลาแบบง่ายๆนะคะ
Okay.
อาหารปลาออกมาจากถุงใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำฐานก่อนนะคะ ใช้น้ำนะคะ ไม่ต้องใช้ กาวนะ เพราะว่าอาหารปลาเนี่ยเขาทำมาจากข้าวโพดใช่ไหมพอโดนน้ำแล้วมันก็จะติดกันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ อันดับแรกก็ต้องเลือกก่อนว่าจะใช้ สีอะไรเป็นสีพื้นนะคะ คุณแม่จะใช้สีเหลืองแล้วกันนะ หยิบมาสองอันนะคะ นี่ ใช่ไหม แล้วก็อันนึงแปะน้ำแปะนิดเดียวนะ ให้มันเปียกๆนี้นะคะ แล้วก็แปะไว้ นี่นะ จับไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมันก็จะอยู่ตัว นี่ เราจะทำเป็นกลมๆใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาวัสดุที่ยึดเป็นรูปเป็นกลมๆนะ ได้สองอันแล้วใช่ไหมคะ ก็แปะ แปะนิดเดียวนะคะ จุ่มน้ำนิดนึง นี่นะ เราก็จับไว้นะคะ ให้มันเป็นทรงกลมนะคะ ใครอยากทำเป็นทรงอะไรก็หาบล็อกที่เป็นทรงแบบนั้นนะ นี่นะคะ ก็ แปะไปให้รอบเลยนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะลอยกระทงกันแล้วนะคะ กระทงลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันฮาโลวีนนะ วันที่สามสิบเอ็ดตุลานะคะ วันเสาร์นะคะ ใครที่อยากทำกระทง ลอยเองนะคะ ง่ายๆนะ คุณแม่มีคลิปที่เป็นกระทงใบตองง่ายๆไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระทงอาหารปลาแบบง่ายนะคะ ใครอยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ เลือกทำได้ตามบล็อกเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวใส่เต็มแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ จากเรารอมันแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะใส่ตรงกลางให้มันเต็มนะคะ เวลาเติมตรงกลางเนี่ยก็ใส่จุ่มน้ำนิดนึงเหมือนกันนะ แล้วก็ค่อยๆแปะไปนะคะ เติมให้มันเต็มตรงกลางแล้วเราก็ค่อยมา ตกแต่งทีหลังนะ เป็นกลมๆเป็นฐานมันแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเติมอย่างนี้นะคะ เติมเข้าไป เติมเข้าไปให้มันให้มันเป็นฐาน เป็นฐานของกระทงก่อน แล้วเราค่อยมาตกแต่งทีหลัง ตอนที่เราเติมเนี่ยเราก็จุ่มน้ำธรรมดานะคะ จุ่มน้ำนิดหน่อย อย่างนี้ใช่ไหม ก็จุ่มน้ำนิดนึง อ่า แล้วก็แปะ นี่ นะคะ แปะให้รอบๆ แปะให้มันเต็ม นะคะ พอมันเต็มแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันค่ะ นี่คุณแม่ก็ใส่เต็มแล้วนะคะ นี่เห็นไหม พอเต็มแล้วเนี่ยเราก็เริ่มตกแต่งได้ เดี๋ยวคุณแม่จะมาสอนทำ อ่าเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็ใบไม้เพื่อตกแต่งนะคะ เราก็ต้องใช้สีเขียวกับสีแดงในการตกแต่งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันดีกว่าค่ะ คุณแม่จะใช้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงแต่ว่าใช้เกสรเป็น สีเขียวนะ เราก็ต้องเอาสีเขียวไว้ตรงกลางนะคะ จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็แปะอย่างนี้ สีเขียวไว้ตรงกลางนะ นี่ทำดอกไม้ง่ายมาก เราก็หาอันที่มันเป็นตรงกลางหนึ่งสักอันนะคะ นี่อย่างนี้ใช่ไหมได้แล้ว นี่ เราก็ใส่สักหกกลีบก็ได้นะคะ ใส่สีแดงสักหกอัน นี่ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เอาสีเขียวไว้ตรงกลางนะ นี่นะคะ ดอกไม้ของเราก็จะเป็นอย่างนี้ทำง่ายนะคะ ทีนี้ตอนทำเกสรทำทำกลีบเนี่ย อาหารปลาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องตัดก่อน ตัดที่เป็นเฉียงๆนะคะ ตัดนี้ อ่า ถ้าน้องๆคนไหนทำก็ต้องระวังมือด้วยนะ ติดตัดเฉียงๆสองอัน ตัดสองอันแล้วก็มาประกบกันนะคะ จุ่มน้ำเหมือนกันเลย จุ่มน้ำก่อนแล้วก็มาประกบกันนะ มันก็จะกลายเป็น เป็นเหมือนใบนะคะ นี่ อย่างนี้นะ ก็ทำไว้หลายๆอันนะคะ ถ้าเราจะทำ ทำใบแบบว่า หลายใบแล้วก็หั่นไว้หลายใบ นี่นะคะ ได้สองอันแล้วนะ ตัดไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้ไว้ทำเป็น เป็นใบนะคะ แล้วก็ ดอกไม้เนี่ยเราก็ทำสักสองอันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเตรียมไว้แล้วก็มาตกแต่งพร้อมกันนะคะ เมื่อเราเตรียมดอกไม้กับใบมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งกันแล้วนะ ดอกไม้เราเนี่ยมันจะอันใหญ่ใช่ไหม เราสามารถแบ่งได้นะคะ ก็เอาคัตเตอร์เนี่ยตัด มันก็จะกลายเป็นสองดอก โดยอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าเราใส่ดอกหนึ่งมันอาจจะใหญ่ไปใช่ไหม นี่ ตัดแบ่งออกมาก็เป็นสองดอกนะคะ เราก็วาง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ วางอย่างนี้ดอกไม้เราทำเราทำแค่สองดอกนะคะ แต่พอเราเราแบ่งเนี่ยเราจะได้เป็นสี่ดอกอย่างนี้ใช่ไหมนี่นะคะ แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วเราก็เอาใบที่เราทำเตรียมไว้เนี่ย แปะอย่างนี้นะคะ แปะอย่างนี้ข้างๆนะคะ แล้วก็จุ่มน้ำเหมือนเดิม แล้วก็วาง อย่างนี้ นี่ คุณแม่ทำไว้สี่อันนะคะ สี่มุม อย่างนี้ อ่า สองนะ ต่อไปก็อันที่สาม แล้วก็อันที่สี่แม่จะใส่ใบมันเพิ่มนิดนึงนะคะ อีกสี่อันนะ หนึ่งนะ ให้มันแบบว่ารอบๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ใส่ให้มันรอบๆ นะคะ กระทงอาหารปลาอย่างง่ายของคุณแม่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ธูปเทียนนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ นี่ธูปเทียนก็เป็นธูปเทียนที่เรามีที่บ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปักบนอาหารปลานิดนึงนะ มันจะได้ดูแบบว่าไม่ล้นๆเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงอาหารปลาแบบง่ายของคุณแม่ ใครชอบก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ A two N Channel ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
Okay.